ไปบอก ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ของพระอาจารย์คำตันเมื่อนี้ เป็นงานบุญมหาสังฆทานนะครับของวัดชิมพรพัฒนาบ้านบ้านเลิ่งบากตำบลนาโพอำเภอพิบูลมังมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เมื่อนี้ขออนุญาต แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ไปทั้งเพจของพระอาจารย์นะครับ ก็ขอบคุณวันนี้นะครับมีมากหน้าหลายตานะครับท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพวันนี้มาเป็นเกียรตินะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับกำลัง มากหน้าหลายตานะครับวันนี้ในงานบุญสังฆทานของเฮานะครับ ซึ่ง เป็นโอกาสดีของชุมชนสามแปดที่ได้มาต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองครับผมไปเลยงานที่ว่า ครับมาหอดคุ้มทั้งคุณแม่ ทั้งพี่นะครับเนาะ เป็นคุ้มแม่ครัวที่ ต้อนรับพี่น้องแขกบ้านใกล้บ้านไกลคุณแม่ คุณแม่จอยนะครับนี่นะ ซึ่ง เตรียมต้อนรับแขก อาหารมาก ไม่นะครับหลายอย่างนะครับต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะครับซึ่งในขณะนี้ก็กำลังเตรียม จักหน่อยนะครับเราจะเข้าสู่พิธีการก็คงจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ส่งมาทั้งพี่นะครับเนาะทั้งพี่ก็เป็นตัวอาหารเป็นแค่นะครับซึ่ง ล่อจะเตรียมพร้อมกับสแตนบายให้พี่น้องผู้ใดมาร่วม ได้มาร่วมนะครับในงานมื้อนี้ได้กินได้อิ่มกันนะครับ แม่ครัวนะครับมากหน้าหลายตานะครับผม จะเพิ่งกินจะเพิ่งกิน กลับมาเลื่อนมาฮอดอีกแค่หนึ่งนะครับคุ้มนี่นะครับเนาะปานคุ้ม แถวแถว คุ้มหินแตกคุ้ม ฟังโฟงมาแล้วก็จะมาเป็นคุ้ม คุ้มคุณแม่แววนะครับพร้อมด้วยพี่น้องนะครับ อาหารกับเพียบคือกันนะครับเนาะมีฮอดลูกน้อยนะครับ ลูกน้อยก็มีก็หอบกันมาเพราะว่ามักมานะครับ โอเคนะครับ อาหารมากหน้าหลายตาแม่ครัว อาหารเพียบนะครับเนาะ อาหารก็เยอะคนก็เยอะ แม่ครัวก็สวยนะครับโอเคนะครับสุดยอดมากนะครับคุณปิ้งปลาก็มีแต่ตัวบักใหญ่ โอเคนะครับขนมนมเนยนะครับเนาะต่อไปเป็นคุ้มหนองเปื่อยนะครับนี่คือคุ้มหนองเปื่อยนะครับ อาหารมากหน้าหลายตานะครับเนาะอาหารมากหน้าหลายตา อาหารเป็นตาเสียบกำลังค้นย่ำ ให้มันมีแต่ยำคนอย่าไร